ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ โปสการ์ดนะ สติกเกอร์นะ
ดู ดูลิซ่ากับเจนนี่อยู่
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะก็จะมารีวิวของ
สวัสดีค่ะ
blackpink นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเครื่องของที่เรามีอยู่นะคะ เรามีเยอะกว่านี้นะ
ใช่
แต่ว่าเรามาแค่นี้ให้ดูนะ
แต่ว่าเราไม่ได้เอามาใช่
อ่า
อ่ะมารีวิว
อย่างแรกก็จะเป็น
สมุดภาพนะคะ
สมุด ค่ะ
สมุดภาพยังไง ลองโชว์ให้ดูนะพี่กาฟิลมีอะไรบ้างในในรูป
ก็หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้
อ่าเป็นรูปของ blackpink วง blackpink
หน้าที่สองก็จะเป็นเออเพลง
เป็นเพลง
อ่า
บูมายาเออใช่
ต่างๆ
อ๋อ เป็น
อันนี้
เป็นโน้ตเพลง
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นเพลง
อ๋อแล้วเป็น
อันที่สองก็เป็น
ต่างๆ
ชื่อเพลง อ๋อ เป็นเนื้อเพลงของเพลงเพลงนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะเขียนให้
นี่เนี่ยอย่างเช่นอันนี้จะเป็น
ค่ะ
อันนี้อันนี้ด้วย
อย่างเช่น
อันนี้ก็เป็นเพลงอะไร
อ่าเนื้อโน้ต
ไม่รู้
สมมติอันนี้ก็จะเป็นดูดูดูก็เป็นโน้ตเพลงดูดูดู
เพลงอ๋อ ดูดูดูอ๋ออ๋อ
ใช่ ถ้าเรารู้จัก อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นภาพลิซ่าที่สวยที่สุดเลย
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเออและเป็นที่ถ่ายรูปกันเองก็เป็นลิซ่าแล้วก็จีซู
อืม
ดูนะคะทุกคน
แล้วก็เป็นโรเซ่
อ่า
อันนี้อะไรนะเออไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ฮายูไลไม่ใช่ละ
เพลง Kill This Love
Kill This Love อันมา
นี่ก็เป็นลิซ่ากับลิซ่า
อ่า ลิซ่า ลิซ่า นะคะ
ภาพนี้หนูชอบมาก
อ่า ภาพนี้ ภาพไหน ภาพไหน ภาพนี้ใช่ไหม
ภาพนี้
อ่าโอเค
ใช่ค่ะหนูสอนมาก
โอเค
อืมก็เป็นโรเซ่กับจีซู
อ่า โรเซ่จิสุ
อันนี้โรเซ่ก็จะน่ารัก จีซูก็จะแบบน่ารักเหมือนกันค่ะ
อืม นะครับ มีก็มีเยอะเลยใช่ไหมครับพี่ฟิล
ใช่
นี่นี่นี่ก็จะเป็นรูปคอลเลกชันนะครับ
ใช่ โรเซ่
ของวง blackpink ต่างๆ นะครับ นี่นี่นะฮะ นะฮะ อ่า โอเค นี่ของพี่กาฟิลนะครับต่อไปของพี่ยู
ไปดูของพี่ยูกันเลย
พี่ยูวันนี้ก็จะมีกระป๋องคอลเลกชันของเป๊ปซี่นะครับ ก็จะเป็นคอลเลกชันของพี่ยูนี่สะสมครบเลย ท้งสี่คน
ครบัเลยค่ะ ที่จริงเราเรามีเป็นลังนะคะ
แต่เขามีเป็นลังแต่ว่าเอามาให้โชว์บางส่วน
แต่ว่า
ส่วน
ก่อน
ใช่
บางส่วนนะคะ
นะฮะ ก็จะมีครบเลยทั้งลิซ่า โรเซ่
โรเซ่ เจนนี่
เจนี่ และจีซู สาวกแบล็คพิงค์นะครับ
ขอแบบพิง
บิงทั้งหลายเราต้องมีค้อนนะเห็นนะฮะ
คือกล่องมันก็จะแบบยาวเยินนะ แล้วก็เลยเอามาให้ดูนะคะ
อ๋อ
กระป๋องแรกนะ
จริงๆแล้ว เอ่อ ไม่ นี่แค่บางส่วนใช่ไหมฮะ
ใช่บางส่วนเรามีเยอะ
ใช่มีเยอะเลยนะคะแต่ว่าเออใช่
เต็มโต๊ะเลยค่ะ
อืม เต็มโต๊ะ
แต่
ที่บ้านเรามีอะไรของ ของแบล็คพิงค์บ้าง เช่น
พาร์ท
พาร์ทอ๋อ
มีพวกเครื่องเขียน สติกเกอร์
อืม
แล้วก็พวกเอิ่มโคมไฟ
อืม
มีเอิ่มโปสการ์ดพวงกุญแจ
อืม
เข็มขัด
อืม อืม
สกอตเทปอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ แล้วของพี่ฟิลล่ะคะ
ก็จะมีเออก็เป็นหนังสือนะคะ
แล้วก็เป็น
หนังสือเรารีวิวไปแล้ว
แล้วก็โปสการ์ดด้วยโปสการ์ดแบบนี้
โปสการ์ด
ส่วนของพี่ยู พี่ยูนี่เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะถ่ายจากที่บ้านมาให้ดูอ่าเดี๋ยวผมลงในนี้
จะถ่ายมาให้ดู นี่พี่ฟิวก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเอิม
เดี๋ยวฟิวก็จะถ่ายมาให้ดู
กระป๋องลิซ่านะคะ แล้วก็จะมีชื่อลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วก็จะมีลายเซ็นนะคะ
โอเคโอเคกัน
โรเซ่กันบ้าง โรเซ่ก็จะเขียนว่าโรเซ่แบล็คพิงค์แล้วก็จะมีลายเซ็นให้นะคะ
นี่ โอ้
จะเป็นเจนนี่ เขียนว่าเจนนี่แบล็คพิงค์แล้วก็จะมีเอิ่มลายเซ็นให้ตรงนี
เจนนี่ โอเค
้ จีซูแบล็คพิงค์นะคะ แล้วก็จะมีเอิ่มลายเซ็นนะคะ
อืม
แล้วแล้วอันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะมาดูค้อนกันบ้าง ค้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายห้อยนะ เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเราก็จะห้อยได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมีคำว่าแบล็คพิงค์นี่เราจะคอก็อย่างนี้
แบ็คพิง
อย่างนี้นะ
เปิดไฟได้ไหม
ก็เปิดไฟได้นะคะ แต่มันยังไม่ได้ใส่ถ่านนะ ตรงนี้มันจะเป็นที่อัดเสียง แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะ
แต่ว่าพี่ยุ้ยไม่ได้ใส่ค่ะ
ใช่ยังไม่ได้ใส่ถ่านค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อมา
ชื่อมันชื่อว่าอาบง อาบงนะคะ ชื่ออาบง โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูครับที่บ้านกาฟิลกับเจยูนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอนที่พี่กับฟิวซื้อมาแปะเนี่ยพี่ฟิวนะคะจำ จีซูไม่ได้เลยดูจีซูดิมันไม่ใช่จีซูเลยนะคะก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นลิซ่าแนวผมสั้นแบบ ยังไงก็ไม่รู้เจนนี่ก็แนวแบบเซ็กซี่เท่ๆเนาะจีซูก็แนวแบบลุคคนอื่นโรเซ่ก็แนวแบบน่ารักเนาะคะแล้วก็อันนี้ เจนนี่ก็แนวเซ็กซี่ลิซ่าก็แนวเท่ๆเซ็กซี่นะคะโรเซ่ก็แบบแนวฝรั่งฝรั่ง จีซูก็แนวลุคจีนจีนเนาะ อันนี้พี่กาฟิวก็เอามาแปะด้วย นะคะ นี่ จะประมาณนี้ก็เป็นเออ เยอะเนาะโรเซ่ เจนนี่จีซูลิซ่านั่นเองก็จะเป็น ลิซ่านะคะเออโชว์กระเป๋าเนาะโชว์กระเป๋าแบบลิซ่านะคะแบบมีลายเซ็นแล้วก็เขียนคำว่าแบ็คพิงนะคะ นี่เนาะ แนวแบบ อะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็น โรเซ่กับจีซู อันนี้ก็เขียนว่าแบ็คพิงแล้วก็หัวใจสี่โคนแล้วก็แบ็คพิงต่อไปก็เป็นเพลง เป็นเพลงเออ How You Like That นะคะ
นี่นะคะ เราก็มาอยู่กับโต๊ะแบล็คพิงค์ของพี่อยู่นะหลังจากที่บอยให้มาถ่ายนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอิ่ม แปฟฟี่นะคะของโรเซ่เนาะก็จะเป็นสติกเกอร์ติด ที่โต๊ะนะ อันนี้ก็จะเป็น Post-it ที่เราทำเองนะ อันนี้ก็จะเป็นปากกาแบล็คพิงค์นะคะ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น หยิบยากนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือค่ะ มันมีสองอันนะคะ มันจะเป็นสติกเกอร์ของเป็นสติกเกอร์คอนแบล็คพิงนะคะนี่มีสองอันนะอยู่ในนี้ ตรงเรามาดูตรงชั้นกันก่อนนะ นี่นะคะก็จะเป็น wristband blackpink นะคะ เป็น wristband มีสองอันนะ นี่ก็จะเป็นโปสการ์ดอันใหญ่นะนี่โปสการ์ดอันใหญ่อยู่ในนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ในนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะ
เยอะมากเลยค่ะ
มาดูในกล่องนี้กัน
น่าจะมีอะไรมั่งใช่ไหม
ในกล่องนี้ก็จะมีของพี่ฟิวแกะให้หน่อย
ได้ อันนี้มีรูปด้วยแบ็คพิงค์
นี่แบล็คพิงค์แล้วก็จะมีรูปสัตว์ของแบล็คพิงค์นะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ
ใช่ แต่ละตัว
ในนี้ก็จะเป็นของที่แบล็คพิงค์นะแบล็คพิงค์ธรรมดาธรรมดา
สะสม ที่อยู่
อันนี้ไม่เกี่ยวนะเป็นสติกเกอร์นก
อืม เอาไว้นี่ ที่เขาอยากได้สวยดี
อันนี้ก็จะเป็น
ขอสองอันนะ
นี่ก็จะเป็นเอิมเป็นพวงกุญแจคอนแบล็คพิงค์นะ มันเป็นพวงกุญแจนะ มีสองอันเป็นพวงกุญแจ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนแบบเป็นแต่มันมันเป็นเป๊ปซี่แบล็คพิงค์นะคะ แต่ว่าจะเป็นขวดเนาะ
จะขวด
เป็นขวด
ดูหน่อยไหม
เป็นขวดค่ะ
อืม
เป็นป้ายค่ะอยู่ไรแดด นี่มีสามอันหาอยู่ไรแดด นี่ก็จะเป็น เป็นปะเป็นรูปแบล็คพิงค์นะ เป็นส่วนที่เราตัดมานะคะ
ใช่แล้ว อันนี้พี่ยูตัดเองใช่ไหม
ตัดเองค่ะ
เออชั้นแรก อืมนี่พี่ยูรีวิวเลย
นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะแบล็คพิงค์นี่จะเป็นพวงกุญแจแบล็คพิงค์นะ อันนี้ทำเองนะ ติดสกอตเทปเอง
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
ใช่นี่ทำเองนะ มีรูปนี้พี่ฟิวให้มานะคะ นี่ทำเองทำเอง
ใช่แล้วอันนี้ของพี่ฟิวเอง
ทำเองนะ นี่นี่ก็จะเป็นรูปแต่ละอันของแบล็คพิงค์เป็น Kill This Love นะ
อ่ะ นี่ลิซ่าก็มีนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะ
นี่ก็จะเป็นลิซ่านะคะ เป็นหมีคูมะนะหมีคูมะลิซ่านะคะ นี่มาดูชั้นนี้กันบ้างนะ ของพี่อ้อยจะเยอะหน่อยนะ รีวิวข้างๆได้
ใช่ดูนิดนึง
นี่ก็จะเป็น
ที่ใส่ปากกาใช่ไหม
มันเป็นเหมือนแบบปากกา แต่ว่าปากกามันหักอะ่ะ
เออ
ก็เลยเนี่ยนะ
เออใช่ค่ะเพราะพี่ฟิวเป็นคนทำ
ก็จะเป็นรูป นี่ก็จะเป็นพี่ฟิว เออพี่ฟิวทำก็ถูกตั้ง นี่ก็จะเป็นรูปของจีซูนะคะ ก็จะมีลายเซ็นตรงนี้เห็นไหม แต่มันเลยเห็นลายเซ็นแค่ครึ่งก็จะเป็นรูปแบ็คพิงค์ต่างๆนะ
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชั้นอันนี้ก็จะเป็นชั้นใหญ่ใช่ไหมคะพี่ยู
ใช่ค่ะ ชั้นใหญ่นี้เราจะมาดูกันนะ
ก็จะมีของเยอะมาก
ก็จะเป็นสติกเกอร์
ใช่แล้ว
สติกเกอร์นะ
เยอะ
นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่คุณครูให้มานะ
กัน คุณครูสอนเต้นใช่ไหมคะ
คุณครูสอนเต้นนะที่อยู่เรียนเต้นคุณครูสอนเต้นนะไม่ใช่คุณครูแบบสอนหนังสือที่โรงเรียนนะไม่ใช่นะ
ชั้นต่อไปกันเลย
ดูชั้นนี้นะชั้นสุดท้ายก็จะเป็นแพ็คเข็มขัดนะเป็นเข็มขัดแล้วก็จะเป็นในนี้มันเป็นแหวนอะแต่ว่าแหวนมัน
เยอะ ต้องเปิดดูหรอกไม่ต้องทุกคนไม่อยากรู้มั้ง
มันเป็นแหวนทำอันนี้ก็จะเป็นสกอตเทปนะแบ็คพิงค์สกอตเทป อ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้กันตรงนี้ก็จะเป็น สมุด
สมุด แต่ละเล่ม
สมุดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูที่หลัง นี่มาดูในนี้กัน ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ โปสการ์ดนะ แล้วก็เป็นโปสการ์ด ต่างๆนะ
ใช่
อาจจะเป็นเสียงของตกนิดนึงนะ
เพราะว่ามันเยอะค่ะ ก่อน
นี่ นี่ อันนี้ทำเอง
อะไร อะไร
โปสการ์ด อันนี้ซื้อเพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะนะคะ
โรเซ่
นี่
พ่อไม่อยาก
นี่เป็นโปสการ์ดใหญ่นะ
อืม
นี่นะก็จะเป็นสติกเกอร์นะ
ดูดูลิซ่ากับเจนนี่ดู
มีลิซ่ามีแบบมันมีจะมีแบบการ์ตูนด้วยนะ
ใช่อันนี้ลูกการ์ตูน
แล้วก็จะบางอันก็จะเป็นกันน้ำบางอันก็จะไม่กันน้ำนะเป็นแบบการ์ตูนนะ
พ่อขอให้มือ
มีมีแบบการ์ตูนด้วยแล้วก็จะมีแบบคนด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ แบบประมาณนี้
มีอย่างประมาณนี้
ถ้าเป็นแบบการ์ตูนอย่างเช่นก็จะเป็นประมาณนี้นะการ์ตูนก็จะประมาณนี้ การ์ตูนก็จะประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับการรีวิวของเราที่เหลือของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ที่เหลือของเรา
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิป arunutcha ไว้ด้วยนะครับ ตอนพี่เจอยู่พี่กาฟิล เอฟ ซี นะครับ blackpink นะครับ หรือตัว Blink ของคุณวง blackpink นะครับ ก็ ชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แบ็คพิงเต้นดีๆ